สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับช่วงรายการ
เขย่าโซเชียลกับหรั่งเอิญ Total เครื่องมือช่างคุณภาพมีจำหน่ายทั่วโลกมากกว่า 180 ประเทศ
รับประกันคุณภาพสินค้านาน1 ปีเต็ม
Total Shop ศูนย์รวมเครื่องมือช่างมีจำหน่ายมากกว่า 37 สาขาและร้านค้าตัวแทนทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศไทยไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ตอนนี้ Total มีแบต 42 โวลต์ขุมพลังใหม่กำลังไฟแรงชั่วโมงการทำงานยาวนาน หาซื้อได้ตามออนไลน์และช็อปของ Total นะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยฮะรับประกันสินค้า 2 ปี โอ้โห
นี่ครับสินค้ามากมายนะครับ
ล่าสุดเราก็เพิ่งจะไปมอบของให้กับ
องค์กร มูลนิธิองค์กร
องค์กรทำดีของพี่บุ๋ม
ใช่
โทโทสนับสนุนทั้งหมดเลยนะ เอาเครื่องปั่นไฟไปให้ เอามาม่าอาหารแห้ง เอาอุปกรณ์ชำระล้างทำความสะอาด
อุปโภคบริโภคนะครับ
เพื่อช่วยพี่น้องชาวใต้เราอย่างน้อยพวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆนะฮะ
เล็กๆครับช่วยเหลือกันแบ่งปันกันครับ
ที่เราก็ได้ไป แบ่งปันกันนะเพราะวันนี้เราจะเข้าเรื่องของ น้ำท่วม
ก็ ข่าวน้ำท่วมนี่แหละครับน้ำท่วม เขาเรียกว่ามหาอุทกภัยนะครับที่ เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอกแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับมันก็นำพามาซึ่งความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะครับทั้งทรัพย์สินและชีวิต บางข่าวบอกว่าเสียชีวิตหลักร้อย บางก็ว่าหลักพัน หลักไหนแน่
ข่าวจะหลักเท่าไหร่ผมไม่สนใจหรอกเพราะมันเชื่อไม่ค่อยได้ แต่ผมกับพี่เอิญขอแสดงความเสียใจเพราะชีวิตคนคนเดียวนี่มีค่า
ครับผมโอ้โห
แล้วก็ทรัพย์สินอีก
ทรัพย์สินมากมาย
โอ้โหแล้วเราเห็นตามข่าวที่น้ำขึ้นมาต่างคนต่างไปช่วยกันหูยเราสองคนไม่มีพลังมากพอในการไปช่วยแบบนั้นแต่เราก็พยายาม
ใช่ คือ ใช่ทางไหนที่เราช่วยได้สะดวกแล้วก็ทางนั้น
สนับสนุนเราก็สนับสนุนเต็มที่เท่าที่เราทำได้เราสองคนขอแสดงความเสียใจ
เสียใจนะครับกับผู้ที่สูญเสียทั้งหลายนะครับเราคนไทยด้วยกันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้มันเป็นภัยธรรมชาตินะ แต่ถ้าประเทศเรานะมีการเขาเรียกตั้งรับให้ดีๆกว่านี้มีการเขาเรียกว่ามาตรการอะไรที่มันควบคุมได้ดีกว่านี้อะไรมันก็จะไม่เป็นแบบนี้
แต่สถานการณ์นี้ก็สอนผมนะถ้าเกิดดอนเมืองที่ผมอยู่นี่นะ น้ำมาคืบเนี่ยผมไปเลย <laughs> ผม
ไปแล้วต้องไปแล้ว
ไม่รอพวกคุณสั่ง
ไม่ต้องรอคำสั่งแล้ว
ไม่รอคำสั่งแล้วผมพิ้วเลยเพราะผมไม่เชื่อพวกคุณแล้ว
พิ้วเลย ถ้าประมาณหัวเข่านี่ไปแล้วไปแล้ว
ของพี่หัวเข่าเนี่ยผมข้อเท้าผมไปแล้ว ผมขับฟอร์จูเนอร์ผมไปแล้วผมไม่เอาแล้วผมไม่เอาหรอกผมเอา
โอ้โหนี่มีหัวถึงแม้ตอนนี้น้ำจะลดลงแล้วนะครับน้ำจะลดลงแล้วแต่ความยากลำบากก็ยังอยู่
ใช่
ความสูญเสียความอะไรทุกสิ่งอย่างบางครอบครัวนี่พังเลยนะ
ใช่ใช่
ทรัพย์สินอะไรแล้วแต่กิจการพังหมดนะครับในขณะที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยเราเห็นความรุนแรงของกระแสน้ำเนี่ยที่มันพรากชีวิตคนพรากทรัพย์สินประชาชนไป
เขาว่ามันมาเร็วมากพี่5 ทีปุ๊บ10 นาทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เลยอ่ะ
ใช่เร็วมาก และเราก็ยังได้เห็นความร้อนแรงนะครับของ เขต8
มันยังไงพี่
ประเทศเขต8นี้นะครับโอ้โห
อธิบายเส้นทางถึงเรียกประเทศเขต8
ว่ากันว่าเป็นชุมชนหนึ่งแล้วกันชุมชนหนึ่งที่ เอาง่ายถ้าเป็นอย่างเราเขาเรียกดง
เข้าใจได้
พญาไฟ
อย่างนี้เราเข้าใจได้
ดงพญาเย็นโอเคเป็นดงเปรียบเทียบอย่างยุคสมัยหนึ่งยุคสมัยหนึ่งอันนี้ขออนุญาตเอ่ยถึงยุคสมัยหนึ่งชุมชนคลองเตยแล้วกันนะ
แม่วัดใหญ่ก็ไม่ใช่เล่นนะ
มันมีหมดแหละครับ
ผมก็ชุมชน
hardcore
ล็อกวัด87
มันจะมีชุมชนก็เรียกชุมชน hardcore อยู่ก็
ตำรวจไม่กล้าเข้าอ่ะ
เอารอหน่อยเดือดเดือดหน่อยชุมชนดงนักเลง อันธพาล
แล้วก็ขี้ยา
ครบเครื่องก็คือว่าศูนย์รวม
ครบเครื่อง
อบายมุขทั้งหลาย
บ้านแต่ละหลังเนี่ยจำหน่ายจ่ายแจกกันทุกหลัง ผมก็อยู่มาในชุมชนแบบนี้ในกรุงเทพมหานครย่านลาดพร้าว87เนี่ย
ในยุคสมัยหนึ่งนะก็มีมันมี
วัดใหญ่
ก็เดือดเดือดก็มี
โคตรเดือดเลยวัดใหญ่
เติบโตมาอย่างนั้นมันมีอยู่แล้วแหละชุมชนแบบนี้แต่ว่าเป็นว่าชุมชนเขต8เนี่ยก็ เดือดแค่ไหนไม่รู้แต่ส่วนตัวผมเนี่ยเราเคยไปหาดใหญ่ เราเคยไปหาดใหญ่ตอนอาจจะเป็นงานมวยอ่ะ เขาก็ถามว่า ต้อนรับดีอัธยาศัยดีทุกอย่างดีหมด
คือภาพกว้างอ่ะคนดีมันมีเยอะอยู่แล้วมันมีเยอะอยู่แล้วคนใต้อ่ะโหแฟนคลับเราคนใต้เยอะแยะเราไปเขาก็โหเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่เรา
อันนี้ประเด็นตรงเขต8เนี่ยมีวีรกรรมเดือด เยอะมากนะฮะวีรกรรมเดือด
บางทีน้ำท่วมเขาเครียดเปล่า เขาอาจจะเครียดเปล่าถ้าน้ำไม่ท่วมก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้อยู่แล้ว
เริ่มจากด่าทอนะฮะขว้างปาสิ่งของ
ด่าว่าอะไรอ่ะ
ก็อาจจะเป็นสำเนียงเขาเหยียดแม้มเหยียดแม้มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ด่าทอนะครับด่าทอเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับขว้างปาสิ่งของจำพวกขวด หิน
ขวดพลาสติกเอาหินเลย
รวมไปถึงไม้หน้าสาม
โอ้โห
อาจจะแบบ
ไม่เขาคงเครียด
เครียดอะไร
น้ำมันกำลังขึ้นก็เลยตกใจ ไม่ใช่ไอ้สกูตเตอร์ไปมันมีไฟแดงๆเข้ามา
แล้วก็รวมไปถึงอันนี้ด่าทอ ปุ้งปัง
เฮ้ยมีปุ้งปังเลยเหรอปุ้งปังเปี้ยงเลย
ปุ้งปังเปี้ยง ว่ากันว่าเริ่มจากมีสามนัด สามนัดก่อนนะครับแล้วก็สองนัด
เนี่ยเขายิงขึ้นฟ้าเปล่า
สุดท้ายกดหมดโม่เลย โอ้โหพี่บ่าว
เอาให้ไปเลย
โอ้พี่บ่าวผมอะส่วนตัวผมเนี่ย โอเคมันเราเข้าใจได้วิถีชีวิตอย่างเงี้ยเราเข้าใจได้
วิถีเขาอยู่มันจะเป็นวิถีเขาอยู่
ผมไม่ด่าพี่บ่าวนะ เขาด่ากันเยอะแล้วพี่บ่าว
วิถีที่เข้าใจได้
ผิดว่าทำผิดพี่บ่าว
แต่เห็นข่าวไปมอบตัว
มีเกมกันหมดแล้วก็โดน
แต่ เข้าใจพี่บ่าวน้ำมันขึ้นไง
น้ำขึ้น
ของก็ขึ้นด้วย
บ้าโมโหหิว
เข้าใจได้
โมโหหิวเลยแล้วแต่กดหมดโม่เลย
โ
ก็ โอ้พี่บ่าวเดือดจริงพี่บ่าว
แล้วเดี๋ยวนี้แม่งหาง่ายขนาดนี้ด้วยนะ
มี ก็กดหมดโม่จน เจ้าหน้าที่กู้ภัยถึงก็ต้องยกเลิกภารกิจอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นพี่อยู่อ่ะ
คือจะไปกู้ภัยก็จะกลายเป็นคนประสบภัยอ่ะ
เออ
โอ้โห
ผมถามพี่เป็นพี่อยู่อ่ะหรือพี่จะสู้
โอ้โห
<laughs> มันใช่เรื่องปะเนี่ยมันไม่ใช่อยู่แล้ว
แล้วก็มี หนุ่มเขต8คนหนึ่ง
อ่า
วัยรุ่นเขต8คนหนึ่ง
วัยรุ่นเขต8
โพสต์เลย บุกเข้าไปเซเว่นอีเลฟเว่นงัด
เฮ้ย งัดแงะเข้าไปเลยขโมยเลยนะ
โพสต์เลย ใครไม่เปิดผมเปิดเอง
ไอ้เจ้าเฮ้ย
ยังไง โคตรเดือดโคตรเดือด
ได้อะไรไปบ้างวะเนี่ย
เรื่องเซเว่นเนี่ยอธิบายอย่างนี้ว่าเจ้าของกิจการเนี่ยเขาเข้าใจนะ
อืม
ถ้าปล่อยไว้ก็เน่าอยู่ดีข้าวของมันก็ไม่ได้ดีก็เข้าไปเอาของกินอะไรแหละเข้าใจได้แต่วัยรุ่นคนนี้
อืม
เน้นไปที่เหล้าเบียร์
ก็ของกินมาละพี่โจ
ประทังชีวิต
เออมันก็ของกินเหมือนกัน
มูลค่าเป็นแสนน่ะ
มันก็ของกินเหมือนกันกินดื่มไง
ใครไม่เปิดเพื่อนโอ้อันนี้เดือดจริงเป็นคดีความแน่นอนอย่างนี้
แน่นอนมันเป็นอยู่แล้วพี่ไอ้มาม่าไม่หยิบเลยอ่ะเพื่อนมาม่าไม่หยิบบอกไม่เอาเลยอ่ะโอ้โห เล่นแต่40 ดีกรีโอ้โหใจคอเขาคงกะเนี่ยพี่ น้ำท่วมแม่เขาก็มองเป็นทะเลแล้วก็นอนลอยแล้วก็ซึมซึม
โอ้อย่างนี้ก็นะอย่างนี้ก็
โอ้ใช่เรื่อง
อย่างนี้มันก็เกินไปนะ
เกินไปเกินไปเกินไป
มันเป็นความที่เขาเอาเจ้าของกิจการอะไรว่าเข้าไปเอาของกินมาม่าปลากระป๋องเนี่ยเข้าใจได้เอาเลยเอาไปกินแต่ว่าอันเนี้ยไปเอาตรง
เข้าใจได้มันเข้าใจได้สถานการณ์มันคับขัน
บางคนไปเอาตู้ไมโครเวฟเซเว่นมาทำไม เอาทำไม
ลักทรัพย์นะจ๊ะ
ใช่ลักทรัพย์นะครับผิดกฎหมาย
เพียรอย่ามาผมหน่อยหลุดจอ <laughs> โซโล่จะหลุดจอหมดแล้ว
ผิดกฎหมายไปนะครับโอ้ไปเป็นลักทรัพย์ไปแล้วก็มี
เออ
ปล้นช้าง
โอ้โห
เบียร์ช้าง
อ๋อโถตกใจเลยช้างไปเดินเล่นเบียร์ช้าง
4 ตู้คอนเทนเนอร์
โอ้โห
นะครับประมาณนัก 7,560 ลังนะครับแล้วก็เป็นมูลค่าร่วม4 ล้าน กดหมดคอนเทนเนอร์เลย
ไม่เหลือเลย
ไอ้เหลือดำเป็นสี
ใจร้ายไม่ติดมาซะหน่อยวะ
กินเพื่อประทังชีวิต
โอ
ประทังชีวิต้
ย
แล้วก็บุกไปงัดคลังสินค้าเครือบุญรอดก็เป็นเมื่อกี้ช้างอันนี้สิง
โอ้โห
ห์ลีโอกด
เขาเก็บหมดเลยดีกว่า
ลากกันมาซีเอ
โอ
ประทังชีวิตประทังชีวิตค้อแห้ง
เรียบร้อยเป็นคดีหมดเลย
คอแห้งโอ้โหแต่ละอย่างเดือดจริง อันนี้ผมชอบนี่งานหนึ่ง งัดตู้อัพสมุดบัญชีธนาคาร
อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่รู้เอาไปทำไมไม่รู้ คงจะไม่รู้คงนึกว่ามีเงิน
ก็ดู ATM เมื่อ
งัดทำไมงัดเราไม่มีเงินทิ้งแม่งไว้นั้น ที่สุดแล้วเนี่ยโอ้โหทำให้
โอ้โห
วุ่นวายนะครับเดือดจริงสุดท้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องแบบว่า คือต้องยกเลิกภารกิจออกมาหลายคนนะครับจึงกลายเป็น หน่วยซิลและตชด.ต้องเข้าไปเอง แล้วก็เงียบกริบนะครับก็สรุปก็เนี่ยเป็นกันซะอย่างนี้นะครับโอ้พี่บ่าว
และอีกคนที่ต้องการความช่วยเหลือในเขต8ผมเชื่อว่าต้องมีคนน่ะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ต้องการความช่วยเหลือ
จริงๆมีคนที่เขาลำบากจริงๆมันเป็นความทุกข์ยากของมันเลยแบบว่า
เขาก็เลยไม่ได้รับความ
แย่กันไปเลย สรุปแล้วก็พอหลังจากน้ำลดแล้วก็ตำรวจนะครับส่วนที่กำลังร่วม300นาย
อืม
เข้าไปเคลียร์พื้นที่มีอะไรเยอะแยะมากมายมีทั้งว่ากันว่ามีทั้งผลประโยชน์
อ่า
ขัดผลประโยชน์นู่นนี่นั่นเรือ50,000อะไรค่าหัวคิวข้าวกล่อง400-500อะไรเยอะแยะวุ่นวายไปหมด
คือง่ายๆว่ากำลังจะบอกว่ามันมีอะไรที่ละเอียดอ่อนอยู่ในนั้นลึกๆอยู่
ว้าวุ่นเลยครับก็ถึงเป็นที่มาของประเทศเขต8เดือดจริง <laughs> แต่ชาวหาดใหญ่ผมเคยไปเจออัธยาศัยดีส่วนใหญ่อะอัธยาศัยดีอย่างผมก็อยากให้พี่บ่าวเขต8 เนี่ย
ก็ง่ายๆง่ายๆมันก็เราไปเจอขาใหญ่มาถูกป่ะกลุ่มขาใหญ่สงขลาพวกนักเลงเก่าเขาก็ต้อนรับดีเขาก็
ใช่ใช่เจอคนแบบที่เขาก็ ดี เขาก็ใช่ใช่ เดี๋ยวอยากให้พี่บ่าวเขต8พี่ เบาได้เบาพี่สถานการณ์แบบนี้เรานะพี่นะ
คนไทยด้วยกันนะ
เรานะผมก็โตมาจากอย่างเงี้ยแหละ แบบว่าเป็นเงี้ยผมไม่ได้ว่านั่น
ถ้าเป็นยุคผมก็อาจจะงัดเบียร์
ผมก็อาจจะ คือผมผ่านจุดนั้นไปแล้วนะพี่บ่าวผมผ่านจุดพวกนั้นไปแล้วไอเหตุการณ์แบบนี้เรา ควรถ้อยทีถ้อยอาศัยกันควรเข้าใจกันพี่โอ้โหคน เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย เขาเดินทางใช้เวลาเดินทางเป็นพันโล
อืม
ไปช่วยด้วยจิตอาสาเนี่ยใช้เป็นเจ็ตสกี
อืมอืม
เป็นเจ็ตสกีอะไรบุกเข้าไปช่วยผมเห็นช่วยคนได้เยอะนะ
ใช่มันต้องใช้เจ็ตสกี
ช่วยชีวิตคนได้เยอะเลยนะบางสิ่งบางอย่างและเจ็ตสกีเนี่ยกระแสน้ำเชี่ยว
อืม
มันต้องความเร็วความแรงมันต้องปรับระดับ
อืม
ถ้าช้ามันจะฟั่มได้
อืม
มันต้องโต้น้ำไปอย่างเงี้ย
อืม
บางทีอาจจะส่ง
กระเด็นบ้างมีน้ำกระเด็นบ้างอะไรบ้าง
กระเด็นบ้างมันก็ต้องเข้าใจมันเหตุการณ์แบบนี้นะครับแต่หลังจากเหตุการณ์นี้ล่าสุดเนี่ยสวท่านหนึ่งดีกว่า
เขาว่า
เขาบอกว่า จริงๆชาวเขต8เป็นคนน่ารัก
อ๋อ
ไม่มีอะไร
อืม
ที่ปุ้งปั้งออกไปเนี่ยเพราะว่าเจ็ตสกีเนี่ยผู้ขับเจ็ตสกีไปเนี่ย ไปขับเล่น
ใครไปขับเล่นวะ หรือฟิลแม่งมาพอดีเจอน้ำท่วม
ไปขับเล่น ที่เข้าไปช่วยเนี่ยทีมเจ็ตสกีเนี่ยระดับแชมป์โลกนะครับระดับอาชีพระดับ เอาง่ายระดับตำนานน่ะตำนานเจ็ตสกีไทยที่เข้าไปช่วยกันไปขับเล่นเพราะว่างั้น ไปขับเล่นเนี่ยทะเลมี
อืม
บึงอะไรที่เขามีให้แข่งมีที่เล่นมีเยอะแยะทอมาเป็นพันโลเนี่ย
ท่านเขาคิดแบบนี้บ้างแบบว่าไปเจอกระแสน้ำท่วมปุ๊บอยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศท่านคิดอย่างนั้นไม่ได้นะ
เคยเล่นที่บึงเคยเล่นในสนามเคยเล่นที่เลแม่งไม่เฟี้ยวลองมาเล่นตรงน้ำท่วมดูว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออ ผมว่าเขามีวิจารณญาณ
ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงแหละเชื่อว่าคนไทยก็
คงจะได้
คงจะงงกับคำพูดนี้
<laughs>
ไปขับเล่น ในขณะที่ชาวบ้านเดือดร้อนไปขับเล่นโอ้โหทำอย่างเงี้ยผมกลัวอะไรอย่างรู้ไหมผมกลัวว่าวันหนึ่งเนี่ยคนดีเนี่ยมันจะท้อแท้ คนที่มันมีจิตอาสาคนที่มันบุกน้ำลุยไฟไปช่วยคนมันจะท้อแท้คือพอเข้าไปช่วยคนเนี่ยเสี่ยงเข้าไปเนี่ยไม่รู้ต้องเจอกับอะไรบ้าง จะรอดไม่รอดจะช่วยคนได้ไหม
แล้วก็มาเจอคำพูดบั่นทอนกำลังใจแบบนี้
โอ้โห แม่งคนดีต่อแต่เลยผม ไปขับเล่นเจ็ตสกี นั่งรถเอาขน เจ็ตสกีไปเป็นพันไปขับคือเจ็ตสกีเราต้องเข้าใจใครเห็นจะเข้าใจ ถ้าน้ำมันเชี่ยวมันต้องโต้ไป
ต้องแรงต้องบิดต้องอะไร
ต้องแรงต้องแรงต้องแรงไปเข้าไปมันอาจจะอะไรไปขับเล่นทำไมครับพี่โอ้โหแซงเจองี้ ก็ หลังจากนี้ก็ไม่รู้จะไงกันต่อนะครับแต่ยอมรับว่า ประเทศเขต8ได้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์แล้วว่า เดือดจริงนะครับแบบ B13 อ่ะเอาง่ายๆ B13 เดือดจริงนะครับ
ก็ว่ากันไปตามนั้นนะประเทศเขต8แต่พวกเราจะช่วยคนหาดใหญ่กันต่อไปต้องหลังจากนี้ต้องช่วย
ใช่ คนไทยด้วยกันช่วยกันต่อไปคนน่าสงสารมีหูบางคนสิ้นเนื้อประดาตัว
กันต่อไป อย่างเมื่อคืนวันนี้แป๊บนะวันนี้วันที่4นะเมื่อวานวันที่3เนี่ย ก็มาดีครับ Family Joker เนี่ยไปจัดคอนเสิร์ตการกุศลรวมน้ำใจ
ครับโอ้โห รวมน้ำใจ ช่วยชาวใต้ชาว
ได้เงินผมว่าเยอะมากเลยเพื่อจะไปช่วยทุกบาทเลยไม่มีการค่าตัวแม้แต่บาทเดียวแล้วก็ไปร่วมมาเราก็จะทำเท่าที่เราทำได้นะ
รวบรวมกัน ใช่ครับ หลังจากเนี่ยมันมีเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยสิ่งเราเห็นตลอดไม่ว่าประเทศไทยเราจะประสบภัยพิบัติอะไรอย่างน้ำท่วมเนี่ย ที่เราเห็นก็คือน้ำใจ
อืม
น้ำใจคนเนี่ยสูงส่งกว่าน้ำท่วม
อืม
น้ำใจคนไทยเนี่ยผมอยากเกิดเหตุการณ์เนี้ย ภาครัฐก็ช่วยแหละ
อืม
แต่อาจจะออกตัวช้านิดนึงนึงไงไม่ทราบแต่เอกชนไปก่อน
อืม
เราศิลปินดาราอินฟลูเอนเซอร์
เอกชน100 เมตรภาครัฐเขาวิ่งระยะยาว <laughs> โล10 โล
ที่น้ำใจคนไทยช่วยเหลือกันไปนะครับโอ้
เออ
ช่วยเหลือได้เท่าที่ช่วยเหลือกันมันไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้มันเป็นเรื่องที่ โอ้
คุณก็ต้องยอมรับว่าพอสื่อโซเชียลมันเป็นแบบนี้มันทำให้เราเห็นการทำงานที่ ทำให้ประชาชนมารู้สึกขัดกับภาครัฐเพราะว่าเราก็เสียภาษีเราก็อะไร
ใช่
เสร็จแล้วพอเราเกิดสถานการณ์ที่มัน ความลำบากแบบนี้มันเกิดขึ้นชุลมุนมันควรจะเห็นภาครัฐที่ออกตัวก่อนแต่กลับกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ประชาชนพวกเรารวมตังกันไปช่วยกันศิลปินดาราไปช่วยลงก่อนอะไรเงี้ยจะว่าพวกเราจะไปถ่ายเอาหน้ากันแล้วแต่พวกคุณเนี่ยอย่างน้อยพวกเราก็ถึงตัวก่อนนะช่วยกันก่อนนะ
ต้องไว ดาราเนี่ยช่วยกัน ไปช่วยกัน ใช่ มันก็เป็นอย่างนี้ไปแล้วนะประเทศเราก็ ขอให้อะไรอะไรมันนะให้มันสะดวกกว่านี้นะครับให้อะไรแบบนี้แต่
ปีหน้าดีกว่านี้นะนี่จะหมดปีแล้วนะขอให้ปีหน้าดีกว่านี้นะ
ขอให้ปีหน้าดีกว่านี้แล้วกันขอให้ปีหน้าบ้านเราอะไรดีๆไอ้สิ่งไม่ดีให้มัน
ให้ผ่านลงแล้วให้แค่ปีนี้นะ
หมดไป น้ำท่วมเห็นอยู่ข่าวหนึ่ง
เฮ้ยมีอะไร
ไอ้ที่เขาว่ามีเม็ดลอยน้ำมาตัวเล็กลอยน้ำตัวเล็กลอยน้ำ
ตัวเล็กลอยน้ำ เฮ้ย อาจจะย้อนยุคผมนะปี2542ในครั้งแรกที่ผมใช้มันนะ รุ่นผมเนี่ยมันจะมี2แบบแบบแรกเนี่ยพอหล่นลงน้ำปุ๊บจะชักโครกอะเราใช้มันนะแม่งเสกลงชักโครกลงปุ๊บ แม่งละลายเลย รุ่นแรกนะ รุ่นสองเนี่ยลุ้นหน่อย แม่งหล่นลงไปในน้ำปุ๊บ1 เม็ดเนี่ยแม่งจมน้ำนะจมน้ำแล้วมันก็อยู่เป็นเม็ดสวยงามเลย พอเราเอามือเข้าไป พอนิ้วชี้เราเนี่ยไปแตะโดนมันซะนั้นปุ๊บ
แตกละลาย คือจากประสบการณ์ผมเนี่ยจากประสบการณ์ตรงเนี่ยมันจมนะถ้าเป็นไอตัวนี้นะไอตัวเล็กเนี่ยมันจะจม
ตัวเล็กจม
ไม่มันจมไม่ว่ามันละลายไวด้วยถ้ามันตกน้ำนี่คือหัวใจสลายเลยตอนนั้นโอ้โห
มันละลายไวด้วย เพราะอะไรเหตุผลมันเป็นแบบนี้ผู้ผลิตเนี่ย เขาทำมันเนี่ยให้ละลายไวเพราะเวลาเราใส่เข้าไปนะพอเราโดนไฟปุ๊บมันรีบหมดไวเพื่อเราไปซื้อใหม่เข้าใจยังนี่คือผู้ผลิตเขาทำก็สังเกตเราพาราไปใส่เผาตั้งนานนี่ไม่ละลายเลยไอ้หานี่แค่เฉียวเองวุบ
ส่วนใหญ่มันจะจม โอ้โห ส่วนใหญ่มันจมและละลายไว
นะอดีตนะอดีตนะอดีต
ไอตัวนั้นล่าสุดปปส.มาชี้แจงว่ามันคืออาหารนกเอี้ยง
อันนี้ผมไม่เคยเห็นนะ
นี่ อาหารนกเอี้ยงก็ไม่รู้เป็นไงนะ
เฮ้ยรุ่นใหม่อาจจะเคลือบเปล่าเคลือบภายนอกก่อนเปล่า
หรือใครรู้ช่วยบอกที
แต่อันนี้เรื่องจริงนะท่านผู้ชมอันนี้ไม่ตลกแล้วในอดีตเนี่ยคือที่เราใช้กันมาเนี่ยมันจมและละลายเร็ว
มันจม หรือถ้าใครรู้จริงรุ่นใหม่เนี่ยผมไม่ทันรุ่นใหม่มันเป็นรุ่นนาโนหรือเปล่า มันไล่เบามาหรือมันจะ
ขนาดหักอะสมัยก่อนนะพี่มันจะมี2รุ่นรุ่นแรกพอหักแบบแค่เอานิ้วแตะแม่งก็แม่งไปแต่ถ้ารุ่นไหนเราหักดังไปเลยเราคิดแต่ของดี
ไปแล้ว ของดีแน่นแน่น
แน่น
เอ้ยหรือว่าเอ้ย หรือจะเป็น ม้ามวลเบา
เฮ้ย
ลอย
รุ่นใหม่เราไม่ทันเพราะเราไม่เคยใช้รุ่นใหม่อะ
ไม่รู้นะแต่ความรู้สึกเราไม่เคยใช้รุ่นใหม่ไม่รู้
หรือต้องกลับไปลองดู ไม่ต้อง
จะลอยน้ำสรุปมันก็คืออะไรแล้วแต่นะครับแต่ที่สุดปปส.ออกมาชี้แจงว่ามันคืออาหารนกเอี้ยงแล้วกัน
สรุปแล้วมันไม่ใช่ นกเอี้ยงกับนกเอี้ยง ไอ้ภาคใต้เรียกนกเอี้ยง นกกหัวจุกเขาเรียกอะไรกันแน่วะเนี่ย
มันลอยน้ำได้ตล้กดีตลกดีครับไหนๆมาแต่เรื่องน้ำละ
โอ
เรื่องน้ำละเรื่องน้ำไปเห็นอยู่ข่าวหนึ่งจำไอ้ตัวนี้ได้ไหม ไอ้คางดำ
จำได้สิ
ไอ้ปลาหมอคางดำ
ไอ้ปลาหมอคางดำเนี่ยที่เป็นข่าวโอ้ย
โอ้โหตอนมันอาละวาดใหม่ๆนี่หลอนกันเลยนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเอเลี่ยนนะ
Alien species หลอนกันเลยนะมันจะมาแล้วมันบุกประเทศไทย
โอ้ย
มันทำลายระบบนิเวศมันกินไข่ปลาทุกชนิดมันทำให้ปลาเราสูญ
น่ากลัวทำให้ชาวคนเลี้ยงปลาตกตะลึงตกใจ
หลอนกันหมดเจอตกเจอหมอคางดำนี่มันอันตรายอย่างงู้นอย่างนี้ล่าสุดนี้นะครับ กรมประมงโชว์ความสำเร็จแล้วครับ จับแม่งไปทำน้ำปลาดิ <laughs> จับแม่งไปแปรรูปไปเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพจับแม่งไปทำดิท่านี้ละมึง ไอ้คางดำ
ไม่รอด
มึงซ่าไม่ดูที่ มึงจะเก่งที่ไหนไม่รู้ที่นี่ประเทศไทย มึงอย่ามาห้าวมัน
แดกหมด
ไม่เหลือหรอก
สมัยก่อนแล้วแมลงปลาตังแกะตั๊กแตนที่เขากลัวน่ะ
ตั๊กแตน ตั๊กแตนปารังก้าจำได้ตอนผมเด็กตอนนั้นคนไทยก็หลอน
โอ้โหหลอนเลยอ่ะ
ปาตังก้าถล่มพืชนาไร่สวนโอ้โหชาวไร่ชาวสวนร้องห่มร้องไห้ตั๊กแตนปารังก้าแม่งมาเป็นฝูงมาพืบเดียวไม่กี่นาที
หมดเลยอ่ะโอ้โหเสียหายหมด
แม่งกินทุเรียนข้าวโพดเสียหายหมดโอ้โหชาวนาชาวไร่จะทำไงกับมันดีสุดท้ายเนี่ย ของเราก็เลยแบบว่าเอางี้ น่าจะเอามันไปทำน้ำปลาแหละมีโครงการนะจับแม่งไปทำน้ำปลาให้หมดแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอรู้ว่าปาตังก้ามันกินได้เท่านั้นแหละ
อือหือ
ทุกวันนี้ปาตังก้าสูญพันธุ์ไปแล้ว
ปาตังก้านี่บินจากต่างประเทศเลย พอประเทศไทยเลี้ยวเลย เลี้ยวกลับเลย
แม่งสูญพันธุ์อ่ะไอ้ที่เรากินปาตังก้าอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่ของเรานะต้องนำเข้านะที่มันแพงหน่อย
ที่เราเห็นเนี่ยขายอยู่เนี่ยแรงๆเนี่ยจะอยู่ทรงนี้เลย ทอดแดง
สูญพันธุ์นะปาตังก้าสูญพันธุ์ในประเทศไทยหลอนไปเลยโครงการน้ำปลาปาตังก้าปิดตัวลงเลยไม่ได้ทำคนเอาไปกินสูญพันธุ์ล่าสุดที่มันมีตั๊กแตนอะไรมันมาทางอินโดนีเซียไอ้ทันมาอินเดียเราก็อินเดียก็กลัวพม่ากลัวไทยนี่รอเลยมาเซเวน มึงลองดูได้ เข้ามาได้ไม่กี่ตัวมั้งพอเหมือนแบบส่งหน่วยลาดตระเวนมาก่อนเฮ้ยอยู่ไม่ได้เว้ยแม่งไปหมดเลย แม่งไปหมดไม่กล้าแวะเลย นี่ไอ้หมอคางดำนี่มาลองของเป็นไงน้ำปลามึงเรียบร้อย
แล้วถ้าพวกแมลงพวกนี้แมลงแปลกๆนี่นะผมจะบอกให้นะแม่งบินพาดเข้าไปในคุก <laughs> งูเห่าแม่งตีกินเสียเลย ตัวเงินตัวทองอ่ะ
ไม่เหลือ
พวกมันเล่นปิ้งไปอย่างกับหมู โอ้
โอ้ไม่เหลือเนี่ยแหละประเทศไทยอะไรอะไรมาอย่างเงี้ยขอให้บอกเนี่ยคางดำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมีตัว
ย เรียบร้อยเอาละนี่ก็ EP นี้จบที่ปลาหมอคางดำนะเดี๋ยวมาดู EP หน้าว่าจะเล่าอะไร EP หน้ามีอะไรเกริ่นๆไว้ก่อน
ก็น่าจะมี
มี
คุณครูอีกแล้วคุณครู
คุณครูโอ้โหคุยแล้ว
อีกแล้ว
มีเหม็นไอ้เหม็นไอ้เหม็นมีเหม็น
เรื่องราว ไอ้เหม็นมีประจำ
มีประจำ
ไอ้เหม็นมี
เฮ้ยคุณครูนี่น่าสนใจ อ่ะเดี๋ยวมาติดตาม EP หน้าแต่ EP นี้นี่ฮะเครื่องมือช่างโทโทใครสนใจไปหาซื้อจับจองมาใช้ได้เครื่องมือคุณภาพผมกับพี่เอิญรับประกันคุณภาพตามราคาดีมากๆ
รับประกัน ครับผม